มีรั้วหินซ้อนทับกันไปตลอดครับ อันนี้ผมฮ้อน ผมมาถ่ายอยู่กลาง ช่วงกลางครับ นี่ตัวปราสาทครับ ตัวปราสาท มีรั้วหินวางทับซ้อนกันไปนะครับ นี่ทางออกปราสาทครับ ทางออกปราสาท เนี่ยหินแต่ละก้อนครับ สีรูไว้หมด สีรูไว้ สีรู สีรูครับ สีรู สีรูครับ สังเกตหินครับ แต่ละก้อนนี่สีหูหมด ผมคิดว่าต้องสีหูไว้เพื่อที่จะขนย้ายหินนะครับ ที่จะมาก่อสร้างเป็นปางนะครับ ปรางค์กู่ มีกำแพงอ้อมหมดครับ มีกำแพงอ้อมหมด ทับกันเป็นชั้นๆ นะครับ ทับกันเป็นชั้นๆ ของอัศจรรย์ของโบราณ คือซุมื้อนี้ก็คือใช้แมคโครแหละครับ <laughs> เลียง เมื่อก่อนบ่มีแมคโครมีหยังก็ต้องใช้คนย้าย ใช้